โอ้ยดูเหงื่อ
เราไปด้วยกัน
เพราะนั่งบังพัดลมเหงื่อไหลซิบซิบเลยอั่งเปา นะมึงนั่งบัง เปาอย่าเลื่อน เฮ้ยเป็นไงเปลี่ยนเพลงเอง
อืมจ้ะ
ได้แล้วลูก มือ
ฉลาดจ้ะ จากเล่นๆอยู่กลายมาเป็น เมนูจ้ะ
ฮัลโหลฝนเหรอ ว่าไง เข้ามึงผ่าน มึงอยู่ไหนแล้วเนี่ยแยกสะพานใหม่อ่ะ มึงถึงสะพานใหม่ยัง ไม่ พอมึงขึ้นสะพานตรงสะพานใหม่แล้วใช่ป่ะมันจะมีสะพานข้ามใช่ป่ะแล้วมันจะติดไฟแดง
เปา เปาเหม็นขี้ดิเหม็นขี้
ถ้ามึงผ่าน ไม่ถึงภูมิพลเว้ย พอมึงผ่านไฟแดงตรงนั้นน่ะมึงก็ชิดขวาเลยแล้วก็มันตรงเทิร์นอ่ะเลี้ยวขวาเข้าทางช่องทาง นึกออกปะ เออเลี้ยวขวาเดี๋ยวกูขับรถไปรับ